Run.
ฮัลโหลก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ ลุงชาโด้อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม
Yeah, boy.
CarParking นะครับผมวันนี้ลุงจะมา รีวิวนะครับรถเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งนะฮะนั่นก็คือรถที่มีชื่อว่า ปักกี้นะครับผมรถคันนี้ก็มีมูลค่าอยู่ใช้เป็นทองซื้อนะครับเป็นเงินเติมนะครับประมาณ300ทองนะครับผม ก็ลุงก็ได้มาจากน้องใจดีคนหนึ่งครับที่ขายมาให้ลุงนะครับราคา30ล้านนะครับผมไปดูปักกี้ที่ลุงแต่งมานะฮะโอ้โห สีเขียวล้อชมพูครับเป็นอะไรที่แบบสีจี๊ดแจ๊ดมากนะฮะทุกคนแบบโอ้พร้อมจะลุยป่าครับทุกคน <laughs> รถคันนี้มันแบบว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่า รอบเท่าไหร่นะครับผมนี่อันนี้คือรอบบั๊กนะครับที่ลุงทำบั๊กไว้นะฮะแต่ว่า วันนี้ลุงจะไม่เล่นบั๊กนะฮะลุงจะเอาไปลุยเขาเรียกอะไรลุยเขานะทุกคนนะอันนี้น่าจะเป็นชื่อคนที่ขายมาให้ลุงนะใช่ไหมทุกคนนี่คนเนี้ย J อะไร EJ นะทุกคนโอเค รถคันนี้ก็จะไม่มีการแต่งลายมันแต่งลายคงไม่ได้นะแต่ล้อทำได้ทุกคนเดี๋ยว ลุงจะหาล้อที่มันเข้ากับมันนะทุกคนขอเป็นล้อใหม่ๆหน่อย ล้อแบบ ล้อนี้เหรอสีชมพูไม่แจ่มอ่ะ เฮ้ยล้อนี้เท่ๆนะ ล้อนี้ก็เท่นะ เอาล้อไหนก็เอาว่ากันไปนะครับ ขอแบบสีจี๊ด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 นี่สีนี้ แต่สีมันแบบยังไงเดีย เขียวชมพูวะ สีมันไม่ปี๊ดอะทุกคนสีมันไม่ปี๊ด นี่ปะ ไม่เข้าเลยอะมันต้องเดี๋ยวล้อกลมอะ ล้อกลมก็ได้นะทุกคนเห็นไหม ได้อยู่นะ ดูดิไฟท้ายแม่งอย่างเท่ มาทุกคนเราจะมาทำการลุยป่าทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมแล้วก็ไปดูกันว่า มันลุยเขาดีหรือเปล่าทุกคนนะไอ้ปักกี้คันเนี้ยเดี๋ยว ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำดิใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อล้อก่อนนะครับ ในเมื่อมันเป็นของลุงแล้วมันก็ต้องเป็นชื่อลุงนะทุกคนนะ ชื่อนี้เลยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลือง นี่มันต้องแบบอย่างนี้ดิไอ้สีเขียวเดี๋ยวมันจะได้เข้ากับรถ นี่ทุกคนเขียวชมพูนะทุกคนนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือใหญ่หน่อยไม่ได้เข้ากับ ทรงมันนะ ล้อมันต้องใหญ่ๆหน่อยล้อลุยเขา นะ ล้อลุยเขา นี่ล้อนี้เลยดีกว่าเนี่ยเท่จัด ปักกี้ต้องล้อบิ๊กบึ้มนะทุกคนนะ โอเคมา นี่ล้อโคตรออฟโรด เดี๋ยวเรามาจัดทรงก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็มาทำการ reset ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับผมเราก็ซื้อเครื่องนะครับผม ซื้อเครื่องซื้อเทอร์โบ ซื้อล้ออันแรกนะทุกคนซื้อชิป ซื้อเบรกซื้อเกียร์ซื้ออินเตอร์ซื้อท่อลั่นด้วย โอเคเราไปดูขายนะ HP มันอยู่628นะทุกคนนะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อันนี้รอบจูนบัคนะทุกคนนะรอบที่จูนคราวที่แล้วทุกคนนะเดี๋ยวขอ reset นะครับ ก็ขอเป็นรอบเขาเลยดีกว่านะรอบที่ปกติเขาเลยเนี่ยมันจะดูที่มันจะวิ่งได้ดีไหมอันนี้ก็อยู่กลางๆนะทุกคนเอาไว้ลุยเขา อยู่กลางๆแล้วกันแบบ กลางๆซ้ายขวาอันนี้ก็กลาง มันจะไม่โดดเตี้ยเกินไปนะทุกคนนะโอเค เดี๋ยวตัวนี้ขอเลี้ยวเยอะหน่อย เผื่อว่าไว้ขึ้นเขา มันต้องได้เลี้ยวได้เยอะๆเนี่ยทุกคน อันนี้ก็ไม่มีอะไร reset นะทุกคนนะ นี่มาแล้วทุกคนปักกี้ลุงชาโด้นะครับผม พร้อมจะลุยเขาแล้วเสื้อผ้าก็ไม่ใส่ เทจัด มา พร้อมแล้วทุกคนไปเลยครับผมเดี๋ยวลุงจะเข้าไปในเซิร์ฟของ น้องๆนะครับผม เซิร์ฟออนไลน์นะเดี๋ยวไปหาคนที่ไปร่วมในการขึ้นเขานะทุกคนนะ เดี๋ยวลุงจะไปประกาศในกลุ่มกันนะครับใครจะเล่นก็มาเลยนะครับเดี๋ยวขอไปประกาศในกลุ่มก่อนนะ เอาปักกี้ไปโพสต์รูปนะครับผม ใครจะลุยเขามาเลยมาเดี๋ยวลุงไปขอประกาศก่อนนะครับ
A few moments later.
เอาละครับก็เข้ามาใน map ที่มีชื่อว่า Mountain กันแล้วนะครับก็วันนี้มาถ่ายรูปในโกดังนะครับผมเดี๋ยวทีมงานของเรา SD1 นะครับจะทำการไปไต่เขานะครับผมโอเคทุกคนพร้อมนะฮะเดี๋ยวจะไปจุดนี้นะครับทุกคน พร้อมกันหรือยังนะครับผมสำหรับลุงก็ปักกี้สีน้ำเงินโรบาสีน้ำเงินนะครับผมพร้อมนะครับผมทุกคนเคลื่อนที่ได้ครับผมไปไปไปโอ้วันนี้ทีมงานเยอะมากครับผมมากันเต็มนะครับเปิดห้องเปิดเมืองทีไรก็เข้ามาเต็มนะครับผมโอ้โหรีโวนะครับผมสีน้ำเงินสีนี้ก็ที่ลุงแจกไปนะฮะโอ้โหมีปักกี้สีดำว่ะ ปักกี้สีดำแดงปะใช่ป่ะวะปักกี้สีเหลืองสีเหลืองแล้วก็ปักกี้สีขาวตอนนั้นก็รีโวนะครับผมรถพระบิดาโคตรแรงเลยครับ <laughs> ดูรถพระบิดาดิแม่งพุ่งไปแบบ เกินไป ทุกคนไปไปเอาเลี้ยวขวาครับผมเลี้ยวขวาโอ้ยมัน แม่งเสยตูดลุงโอ้ยไปไปไปโอ้โห เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเราจะไปทางนู้นนะครับผมไปทางโรงซ่อมรถนะทุกคนนะ ไปครับผมไปไป มาตามมาครับผมตามมาเลย นี่นะฮะเห็นไหมเราจะไปทางนั้นนะตรงอู่ซ่อมรถแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงฮะ ขึ้นไปตรงที่เป็นภูเขาที่มันเป็นหยักๆเห็นไหมดำๆอ่ะ <coughs> มีแต่รถแรงๆว่ะทุกคน ไปไปซัดมาครับซัดมานี่จะให้ดูภาพมุมสูงนะครับภาพมุมต่ำเบื่อละ เนี่ยภาพเป็นภาพมุมนี้มาเอาเลี้ยวซ้ายนะผม เลี้ยวซ้ายไปไปร้านแมคโดนัลล์นะครับผมผ่านร้านแมคโดนัลล์นะฮะ <coughs> ด่าน Mountain นะทุกคนมาเล่นได้นะฮะ มาครับผมมาขึ้นเขาได้เลยเนี่ยปักกี้สีเหลืองนะทุกคน อีตึงปะเนี่ยเลี้ยวขวาขึ้นเขาไปเลยนะครับผมเนี่ยตรงนี้ไหมข้างแมคโดนัลล์จะมีเขาอยู่ทุกคน ขึ้นมาเลยครับผมนี่มีทางขึ้นที่เป็นดินนะทุกคนวู้ดูหูนโอ้ยโอ้ยโอ้ยภาพมุมสูงนะวันนี้ถ่ายภาพมุมสูงนะปักกี้ของลุงนะครับสีน้ำเงินนะครับผมโอ้โหรีโวไม่ขึ้นดีว่ะโอ้
ลุงจะใช้มุมสูงนะทุกคนนะเพราะว่ามุมนี้ มันขึ้นง่ายโอ้โหดูดิ ขึ้นโคตรดีอ่ะ
ยแถปะวะแถ <laughs> ภาพมุมนี้มันวิ่งยากแล้วทุกคนแม่งเลยแถ ไป let's go ไปขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ขับมุมนี้ต้องแบบว่าต้องกะให้ดีนะทุกคนโอ้ยไอ้นั่นตกเหววันนึงเอ้าชนลุงอีกปักกี้สีเหลือง ไอ้รีโวสีเขียวมะนาวสีเขียวสว่างนี่แม่งตึงว่ะแม่งขึ้นได้ว่ะ ไอ้รถที่ลุงแจกไปนะทุกคน น้องก็ดีใจมากนะเอามาเล่นนะนี่ดูปักกี้ลุงขึ้นได้แล้วโอ้โหอย่างตึงอะขึ้นอย่างง่ายอะปักกี้อะ คือปักกี้เนี่ยมันยังไงมันก็ไม่คว่ำนะทุกคนนะลุงลองเล่นแล้วมันแบบแม่งไม่มันหงายท้องยังไงมัน ก็แบบ ไม่มีทางจะหงายท้องได้อะมันก็กลับคืนมาได้เหมือนเดิมแม่งเป็นรถที่แบบเอาไว้ขึ้นเขาโดยเฉพาะ เดี๋ยวลุงจะมีงานแข่งนะเป็นงานแข่งออฟโรดนะอีก map หนึ่งนะทุกคนเป็นแบบสนามแบบถนนแบบนี้แหละ แข่งเป็นออฟโรดอะทุกคนเดี๋ยวลุงอ่ะเนี่ยถึงแล้วทุกคนโอ้โหโคตรไวอะง่ายเกินถ้าเป็นรถรุ่นอื่นไม่ขึ้นยากนะลุงกว่าจะขึ้นได้นะอันนี้แบบแป๊บเดียวขึ้นได้เลยทุกคนเดี๋ยวปักกี้อย่างโหดอะครับ นี่ต้องมีติดบ้านไว้นะปักกี้เอาไว้ไต่เขานะทุกคนนะ ลุงจะไปไต่เขาเล่นแบบไกลๆนะเดี๋ยวดูเพื่อนข้างล่างนะไหวปะเดี๋ยวช่วงเช็คเพื่อนข้างล่างด้วยนะครับผมลุงถึงแล้วฮู้ฮู้เดี๋ยวมาแข่งกระโดดกันนะครับป้า
A few moments later.
โอเคเดี๋ยวไปดูคนใครยังไม่ถึงบ้าง เดี๋ยวคนที่ขึ้นมาถึงกันหลายคันแล้วนะเนี่ยไอ้รถพระบิดาก็มาว่ะ รถพระบิดาก็มาว่ะรถพระบิดา เฮ้ยรถพระบิดาก็มาว่ะรถลุงจาโด้ เฮ้ยรถพระบิดาขึ้นได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ ขอถ่ายรูปก่อนคนที่ขึ้นได้อะ ไอ้รถลุงอยู่ไหนวะ รถลุงแม่งอยู่ริมนี่เลย ลุงขอถ่ายรูปก่อนลุงขอถ่ายรูปก่อน ต่อตกเขาอะไรวะ โอ้ยชื่อนี้มันบังว่ะทุกคนเนี่ยชื่อยาวอ่ะ แม่งบังหมดเลยกูได้ภาพสวยๆอ่ะ ชื่อบัง ชื่อบังชื่อบัง ชื่อบังอ่ะโหชื่อ อุตส่าห์ได้ภาพสวยๆอ่ะ ดูดิชื่อบังหมดเลยทุกคน ชื่อบัง โอ้แม่งชื่อบังเลย เอาถ่ายไป ไอ้เทเลอร์มันขึ้นมาได้ไงวะ มา แข่งกระโดดไกลนะแข่ง กระโดด ไกลลงผา แข่งกระโดดไกล มาหน้าผามาหน้าผา มา ถ่ายรูปอย่างเดียว มันต้องมุมนี้ เสียดายชื่อว่ะชื่อแม่งยาวแม่งบางหมด พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหม มีคนขึ้น ไม่ได้ มีคนขึ้นไม่ได้ พร้อม กระโดด ไหม ใครถึง พื้น แล้วหยุด นะ เฮ้ยพร้อมกระโดดไหมพร้อมกระโดดไหมพร้อมกระโดดไหมทุกคนพร้อมไหมเอามันกระโดดไปหมดแล้วนี่หว่า แม่งกระโดดไปหมดแล้วมันต้องมีคนโกงเชื่อป่ะ เนี่ยมันถึงพื้นกันยังเนี่ย โอ้โหโคตรไกลอ่ะ ไปดิไปดิ พร้อมแล้วไป มากระโดด ใหม่ มากระโดดมา มากระโดดใหม่มากระโดดใหม่ ยังไม่เอาเลย รอนับรอนับ ไปแล้วเต้าหู้ไปแล้วเต้าหู้ไหลไปแล้ว ไอ้นั่นไปแล้วเว้ย มันมีบางทีมันถึงพื้นแล้วนะแต่ไม่เงี้ย มันถึงพื้นแล้วมันไม่ มาพร้อมมาพร้อม ไหลไหล รอนับรอนับ มันมีคนขึ้นไม่ได้นะทุกคนนะ ห้องเกือบเต็มมาดูดิทุกคน โคตรเยอะ รอผมก่อน มา ซ้อมกระโดดไปก่อนนะซ้อมกระโดดไปก่อน ซ้อมกระโดดซ้อมกระโดดไปก่อน เดี๋ยวลุงซ้อมดิปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บกลับไปที่เดิม ปึ๊บ ปึ๊บ วาร์ปกลับไปที่เดิมปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ พร้อมยังพร้อมยัง จะเอาจริง แล้วนะ จะเอาจริงแล้วนะจะเอาจริงแล้วนะ มาพร้อมมาพร้อม รอนับรอนับ รอนับรอนับ มันบอกว่าลุงจะใช้จีจีกระโดดเว้ย นับนะ เดี๋ยวมันมีสุด มันต้องมีสุดโกงดีวะ 5 4 3 2 1ไป ไปเลย เอาใครอยากไปไปถึงไหนเลยไป ใครอยากไปไปก่อนเลย ฮึบ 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 ดูดิใครไกลกว่ากันนี่ลุงชาโด้ยังไม่ได้ลงจากไอ้นี่เลยนะเนี่ยไม่ได้โกงนะบอกเลยไม่ได้ใช้จีจีด้วยดูดิ เนี่ยดูดิโคตรไกลอ่ะถ้าใครเห็นลุงก็ดูแบบเห็นว่าบินอยู่บนหลังคาบินอยู่บนอากาศอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วงเมื่อกี้ผมก็บิน น่าจะถึงอู่อ่ะทุกคน กระโดดไกลจัด ถึงอู่แน่เลย ดูดิ เฮ้ยถึงนี่เลยอ่ะ ถึงแยกเลยอ่ะโคตรไกลอ่ะ มีใครมาถึงนี่บ้างวะ โอ้ไกลจัด โอ้ดูดิ ยังไม่ลงพื้นเลย โอ้สุดเกิน สุดเกิน สุดเกินจะลงแล้วโอ้เรียบร้อยลงพื้น ลุง ลงพื้นแล้ว ลุงบินมาถึง อู่ เมื่อกี้ผมบิน ลุงบินมาถึงอู่ ไกลจัด <laughs> มีใครไกลกว่าลุงไหม ไอ้นี่โกงเปล่าโกงเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเอ็งอะวิ่งมาลุงเห็นนะลุงเห็นนะลุงเห็นนะ มีคนโกง มีคนขโมยรถผม ลุงไกลสุดแล้ว ลุงไกลสุดแล้ว ลุงโคตรไป มาไปไต่ เขาอีกลูก
A few moments later.
พร้อมพร้อมพร้อมลงเขาลงเขา พร้อมลงเขาพร้อมลงเขา
Run.